ขณะที่อาการของสิบเอกพัฒนพรต้นจันทร์ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ ด้านแม่ทัพภาคที่ 1 ก็ยินดีหากได้รับการสนับสนุนในการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ใหม่เพื่อมาทดแทนเครื่องที่ใช้งานมานานแล้ว แต่ก็ยังยืนยันนะคะว่าได้มีการดูแลเครื่องตามวงรอบของอายุเป็นอย่างดีค่ะ พลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่ 1 เปิดเผยภายหลังการเข้าเยี่ยมอาการของสิบเอกพัฒนพรต้นจันทร์ช่างเครื่อง ซึ่งประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบล 212 ตก ว่าสิบเอกพัฒนพรมีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น อาการดีขึ้นเป็นลำดับ มีปัญหาเฉพาะส่วนกระดูกสันหลังและบาดแผลที่ใบหน้าเท่านั้น ส่วนสาเหตุของเฮลิคอปเตอร์ตกนั้นต้องมีการตรวจสอบต่อไป โดยหากพบเครื่องหรือรถใดมีปัญหาต้องหยุดตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย ซึ่งคงใช้เวลาในการตรวจสอบสักระยะก่อนกลับมาใช้งานตามปกติ เนื่องจากภารกิจต่างๆ หากมีการระงับการใช้เฮลิคอปเตอร์อาจทำให้เกิดปัญหาได้ ขณะเดียวกันก็ยังยืนยันนะคะว่าในทหารชั้นผู้ใหญ่ไม่มีใครกลัวที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ส่วนแผนการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์อีก 30 ลำนั้นพลโทอุดมเดชบอกว่าเป็นเพราะเครื่องมีอายุการใช้งานมานาน สมควรที่จะเปลี่ยนตามความเหมาะสม แต่ยืนยันว่าที่ผ่านมามีการดูแลเครื่องต่างๆ ตามวงรอบของอายุและมั่นใจในโครงสร้าง แต่หากได้รับการสนับสนุนให้จัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ใหม่ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันก็บอกว่าภารกิจในการลาดตระเวนดูแลผืนป่าโดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ต้นน้ำนั้นจำเป็นต้องใช้อากาศยานเพื่อความรวดเร็วในการป้องกันการบุกรุกป่า แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น โดยย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถป้องกันได้ นอกจากนี้นะคะได้ย้ำว่ากรณีเฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้และแบล็คฮอคตกไม่ได้ถูกยิงจากฝั่งพม่าแต่อย่างใด เนื่องจากทหารในพื้นที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทหารพม่า แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากทัศนวิสัยไม่ดี ด้านพันเอกนายแพทย์พีรพลปกป้องผู้อำนวยการกองอุบัติเหตุและเวชการฉุกเฉินโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้เปิดเผยถึงอาการล่าสุดของสิบเอกพัฒนพรต้นจันทร์ว่าขณะนี้มีอาการดีขึ้นเป็นลำดับแต่ยังมีอาการปวดหลังอยู่ ซึ่งแพทย์ได้ใส่ชุดประคองหลังและให้ยาแก้ปวด โดยคาดว่าจะใส่ชุดประคองหลัง 3 สัปดาห์อาการปวดหลังจึงจะดีขึ้น ในส่วนของกระดูกสันหลังที่ยุบตัวนั้นคงไม่จำเป็นต้องทำการผ่าตัด โดยแพทย์จะใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคอง โดยคาดว่าจะใช้เวลารักษาประมาณ 6 เดือน สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ส่วนเรื่องของสภาพจิตใจนั้นถือว่ามีสภาพจิตใจที่ดี แต่หากมีใครติดต่อขอเข้าเยี่ยม แพทย์จะต้องขออนุญาตจากผู้ป่วยก่อน เนื่องจากผู้ป่วยต้องการการพักผ่อนในขณะนี้ค่ะ